กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมขุนนะวันนี้ เราจะมา แกะกล่องของเล่นที่ผมสั่งไปนะครับผมชื่อคลิปนี้เราจะชื่อไม่มีชื่อคลิปนะฮะ แล้วก็ไปคิดกันอีกทีหนึ่ง ก็ผมก็ได้แกะไอ้พลาสติกออกมาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนี่แล้วตัวนี้ที่ผมสั่งมาน่าจะเป็นตัวอะไร เป็น ดากอนนะครับนี่นะ ดากอนนะดากอนนั่นหน่อยดิ ดากอนนะผม มาแกะกันเลย ไม่ต้องรอช้านะครับผมมาแกะกันเลย
ดากอนนะครับผมเป็น ฝ่ายหัวหน้าของคณะ นักปฏิวัตินะครับผมและถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็นี่คือฐานนะครับผมฐานที่ไว้ตั้งอันนี้คือ
งานแท้นะแต่ว่าเขาไม่มีกล่องแค่นั้นเองอ่ะให้ดูใบหน้า ให้ดู ทำไมไม่โฟกัสล่ะนี่เห็นนะ ดูใบหน้าสินะอย่างสวยนะผมแล้วรอบๆตัว รอบๆตัวของเรานะผมนะ แล้วก็นี่ก็ฐานนี่ข้างล่างฐาน แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้จิปาถะนะผมเป็นบันไดนะ มันจะเขียนอยู่ไม่เห็นหรอกนะก็เรียบร้อยกับดากอนเดี๋ยวลองใส่ฐานแบบ ไม่มี ไม้ค้ำนะครับผม ใส่ไงนี่ไงได้ละนะโคตรเท่ ดู นะ โคตรเท่ โคตรเท่เลยครับพี่โคตรเท่นะ ผมก็จะที่จริงผมสั่งไป2รอบนะผมแบบสั่งไปตอนแรกมันไม่มีตังค์หรอกก็สั่งไปแค่รอบเดียวสักพักก็มีตังค์ก็สั่งไปรอบที่2ก็เลยมา2กล่องนะฮะแต่ร้านเดียวกัน แต่เขายังไม่ได้จ่ายเราจะไม่บอกก่อนนะผมนะสวยอยู่ ต่อไปที่ผมสั่งมันน่าจะเป็นเอ้ยเห็นที่อยู่เปล่า จะไม่เห็นเนี่ยผมสั่งไปน่าจะเป็นชอปเปอร์นะครับผม อ่ะเคลียร์ก่อนเคลียร์แล้วก็เอาโมเดลตั้ง สั่งไปโอ้โหดากอนล้มเลยน่าจะเป็น ชอปเปอร์นะครับผมมาดูกัน โอ้โห เนี่ยผม ชอปเปอร์ ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะอันนี้มันเป็นงานแพ็คนะผม เห็นนะอันนี้มีที่ค้ำข้างหลัง น้ำหนักถือว่าแบบโอ้โหหนักอยู่นะมันไม่ใช่แบบตันๆนะครับมันไม่ใช่แบบข้างในมันโก่งๆมันคือตันๆอ่ะ อาจจะดูดิ ใหญ่ไหมตัวดูตัว รายละเอียดครับผม ตัวยังใหญ่บอกเลย แล้วก็ดราก้อนของเราดราก้อนเราเบากว่าเยอะเลย ตัวนี้โคตรหนักเลย แต่ว่าเตี้ยกว่าแค่นั้นเอง อ่ะ ดูภาพมุมสูงกันนะครับผม ปึ๊บเห็นนะ มันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ก็น่าจะสูงประมาณเกือบเท่าไหร่ดราก้อนนะชอปเปอร์ นะครับผม แล้วก็ดราก้อนของเราทำไมไม่เงยหน้าล่ะครับผม นี่ดูหน้าอย่างเท่ โอเค คลิปนี้ก็มาเท่านี้แหละ มาอวดของเฉยๆ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย